ให้โยให้โย ให้โยให้โยวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันเราจะมารีวิว skin ชุดใหม่ของเลื่อนขั้นของ ปีนี้ ของขั้นนี้ด้วยเนาะขั้นเป็นขั้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะ เราจะมารีวิวเลื่อนขั้นกัน เลื่อนขั้นครั้งที่สามสิบสอง เราจะมารีวิว ชุดกันเป็นชุดผู้หญิงแล้วคลิปหน้าเราจะมารีวิวเป็นชุดของตัวผู้ชายกัน เราจะไปเล่นแมตช์ที่จบเร็วอย่าง สี่สี่ แล้วกัน โอเค ถ้างั้นเราไปเลยกันเลย ที่ห่างหายไปนานไม่ใช่อะไร คือ ทำการบ้าน เหนื่อย ขี้เกียจ เดี๋ยวก็จะมีคลิป แอล แอล มาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปให้ระเบิดระเบ้อเลยนะ ก็ อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ต่อด้วย ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์รัวๆรัวๆซึ่งช่องนี้เหมือนยังไม่มี intro นะ ก็ ค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ โอเคมาแล้ว เราจะมารีวิวตรงตัวชุดกัน เอ้า เอ้าเราเข้าช้าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยเกมบั๊กทุกคนช่วยด้วย พี่ไม่อยากเล่นบั๊กอะเดี๋ยวเขาจะแบน มันยังไม่เห็นใคร โอ้เห็นแล้ว คือโทรศัพท์พี่มันเป็นอย่างนี้นะ ต้องขออภัยด้วย ใครสนใจสนับสนใครอยากสนใจสนับสนุนซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่ก็อย่าลืมโดเนทกันด้วยนะ โดเนทตรงเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้เลย แย่แล้วไง เพิ่งไปกลับมาโหลดใหม่ คือตอนแรกลบไปไง เดี๋ยวค่อยไปแก้ตั้งค่าก็ได้ คือไม่ได้เก่งเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นนะ คือเราอะเล่นถ้านับในหมวดหมู่ยูทูบเบอร์เราเล่นกากสุด อย่าละเอื้อล้ม อือหือ บอกแล้วเรากาก คือปืนมันยังไม่ออกอะ ปกติเราไม่ค่อยถนัดปืนพกมากกว่า เราไม่ถนัดปืนพกนะ มีซองควงหรือ ปืนอื่นนี่คือดีมาก คือถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยพยายามใส่หูฟังสุดชีวิตแล้วตอนเนี้ย แต่ลดเสียงก่อนเสียงดังเกินแม่ ตอนนี้เราเอา skill โคโน่มา เราเป็น skill สร้างเกาะเหมือนผู้หญิงคนนี้เอา skill มาตีเหรอ ก็ใครสนใจ สนับสนุนก็บอกแล้วนะ donate ด้วย donate มี donate แล้วจะมาประกาศชื่อตอนเช้า จะมาประกาศชื่อ ตอนเปิดคลิปทุกๆคลิปเนาะก็อย่าลืม donate กันด้วยอ่ะ เราจะมาประกาศชื่อกันตลอดเปิดคลิปเนาะ ใครสนใจก็ donate มาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ นี่ หรือนี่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 ล้อเล่นล้อเล่นขี้เกียจตัดต่อเยอะ <laughs> ใครสนใจจริงๆก็ อย่าลืมนะ แล้วก็ชุดนี้ก็เหมือนเป็นชุดที่มีเอฟเฟกต์ตรงผมด้วยนะ ก็คือสวยมากอะ คือชอบเอฟเฟกต์มันมากในกล่อง Lucky เอ้ยไม่ใช่ในกล่องเลื่อนขั้นอะมันมีกล่องที่เอฟเฟกต์มันจะเป็นสีชมพูแดงๆอะโคตรสวยอะ หรือใครอยาก donate ก็ไปดูเบอร์ donate ด้านล่างใต้ description ได้นะ คือก็ขี้เกียจตัดต่อแหละ เราให้ตัดต่อชำนาญก่อนเราจะตัดต่อโคตรเทพเลย ใครอยากสนับสนุนในพี่สคอมก็ลืม donate กันเยอะๆๆๆๆให้เยอะที่สุดที่เท่าที่เงินทุกคนจะทำได้แล้ว แต่ไม่ใช่ ว่า เอ๊ะพี่บอกให้ donate ต้อง donate นะพ่อแม่ คือไม่ได้บังคับใครให้ donate ให้เรา คือเราแล้วแต่ความสมัครใจ อุ้ยพูดดีก็เป็นว่า พูดดีเป็นสง่าราศีก็เป็นเนาะเราเนี่ย เพิ่งรู้ตัวเองเป็นคนดี และพี่ไม่ดีเหรอ ไม่รู้ตัวเอง เอ้าอีเวทน้องจะด่าพี่จะด่าพี่ คลิปนี้น่าจะไม่ได้พากเด้อ ส่วนใครที่อยากจะดูไลฟ์สดหรือจะเล่นอยากเล่นด้วยก็ ไปติดตามในเพจ Facebook ได้ แต่เพจ Facebook ยังไม่ทิ้ง ชื่อเพจไว้นะ เดี๋ยวจะมีคนเข้าเยอะเกินนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเพจนะคะ แต่ถ้าใครอยากเข้าเพจก็บอกได้ อุ้ยหัวแตกโอ้ย หัวแตกครั้งแรกของโลกค่ะ เพิ่งเคยยิงชาวบ้านเลยหัวแตกนะคะ ดีดีใจโคตรๆเลยค่ะ เห็นแล้วไม่ต้องรอค่ะ กดไลค์กดแชร์ นี่ นี่ปืนนี้ ปืนนี้มันมาจาก Lucky Royale เนาะ แต่ Lucky Royale เปลี่ยนเป็นกล่องแล้วแหละ คือเรามีตั๋วสองอันไง ไม่ได้โม้นะ คือเรามีตั๋วสองอัน และเราอะไปกดสุ่ม กดสุ่ม ตัวใบหนึ่ง พี่ได้ปืนนี้แหละ เช่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไปกดอีกทีถาวรค่ะ ก็ไม่รู้นะ แต่ปืนเนี้ยยิงหัวง่ายมากอะ เออ แต่พี่ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยิงหัวนะ คือ พอจะถ่ายคลิปทีไรไม่ค่อยโดนหัวหรอก ไม่ค่อยโดนหัวนะ ตอนจะถ่ายคลิปอะ แต่ตอนไม่ถ่ายคลิป อือหือ แตกรัวๆค่ะ เราจะแอบตุยนะคะ เราจะเป็นสายซับค่ะ เราจะเป็นสายซับนะคะ ซับระยะไกลค่ะ อุ้ยชนะโอ้โหเพื่อนมีปืนแรงกันไม่บอกอ่ะจะได้ไม่ช่วยซับ อยากได้ปืนนะอุ้ยอยู่แล้วค่ะชื่อชิชื่อเดียนเองชื่อเดียนใส่ญี่ปุ่นนะคะ เราจะเป็นสไนดีไหมวะ อืมยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อปืนซื้อ ซื้อเข็มฉีดตูดนะไง ใครเล่น แอล แอล Y Lift บ้าง ใครเล่นก็ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวมีไลฟ์ในแฟนเพจ Facebook อยู่ดี แต่ว่าก็ใจเย็นนะคือเราไม่ได้ไลฟ์บ่อยเกินเนินเนิน คือในแฟนเพจ Facebook เราอาจจะยังไม่ทิ้งชื่อไว้ต้องเคลียร์ไลฟ์เสร็จก่อนเคลียร์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวแฟนเพจ Facebook มาแน่ค่ะ รอไปแป๊บๆหนึ่งนะ คือตอนนี้ต้องเคลียร์เรื่องช่องให้เสร็จเสร็จก่อนและเคลียร์การบ้านด้วย คือการบ้านเยอะมากเอามาท่วมหัว เอ๊ะบุกเลยไหมบุกเลย เจ๊บุกค่ะ เจ๊สตีทีบุกค่ะสตีทีบุก สตีทีบุก เพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยสตีทีบุกมาแล้ว นาฬิกาเห็นปืนนาฬิกานึกถึงคุรุมิจากเรื่องเดทอะไรเคยดูเดทอะไรบ้างอ่ะคือแบบแฟนไม่พันแท้นะ คือพี่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เดทอะไรนะคะ คือแต่ก็แค่ดูชอบ character ของคุรุมิดูซาดิสโรคจิตยันเดเรดี คือชอบไอ้พวกโรคจิตยันเดเรอะแบบยิงร่างกายหน่อยไม่ใช่เลยเนี่ยเจยันเดเรแน่นอน คือชอบเจยันเดเรมากอะ โอ้โหดูเขาสิ เขามีปืนมังกรอยากได้มันนานแล้วแต่ก็ไม่มีตังค์นะคะ ปืนปืนฉลามก็ไม่มีตังค์ค่ะปืนฉลามมาใหม่เนี่ย Lucky Royale นะคะไม่มีตังค์ค่ะใครสนใจอยากให้เปิดถ่ายคลิปสุ่มนี่ก็อย่าลืม donate มาด้วยนะคะ donate เลยค่ะไม่ต้องรอใครอัญเชิญ ไม่ต้องรอใครอัญเชิญนะคะ donate เลยค่ะ สตีดีบุกนะคะ ตอนนี้ถ้าใครไม่เห็นแผนที่ก็ไม่เป็นไรนะคะพอไม่ได้ตั้งใจจะเปิดแผนที่ให้ใครเห็นอยู่แล้ว โอ้โหเลือกของให้กู เศษขี้มาก ว้าย เกมฉีดผี เอื้อ โอ้ยเข็มฉีดผีเพื่อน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  เพื่อนเล่นสไนว่ะโอ้ยสับสไนให้ดูหน่อยขอดูสไนเป็นขวัญ ปืนนี้ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ทำคลิปรีวิว ปืน ปืนนาฬิกาก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ อ่า จบแล้วสำหรับคลิปนี้คือคลิปเนี้ย จะมาถ่ายเล่นเพราะไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เออ แล้วก็จะมาดูกิจกรรมด้วยเนาะ ฮึมชุดเพื่อนนี่ ชุดเหมือนเราเลย เสื้อในก็เหมือน โอเคนะเรา เราจะมาดูกิจกรรมและ Lucky Royale กัน ไหนๆก็มาถ่ายแล้วก็เราจะมาดู Lucky Royale กัน Lucky Royale ตอนนี้รู้สึกจะมีไซตามะนะคะ คือก็สุ่มไปนิดหน่อยนะนะ สุ่มไปนิดหน่อยนะคะ ดู ดูสิคะ ดูสิ ลิซ่ายังไม่ได้สักอย่างเลย ดูค่ะ ใครสนใจอยากให้สุ่มอีกนะคะ ก็ donate มาเลย donate มาถล่มทลายปัตตภีวอดวายเลยนะคะ นี่ได้ปืนเนี่ยจะได้มาด้วย ใครอยากสนับสนุนก็ donate มาได้นะคะ เบอร์ donate ก็ติ้งติ้งติ้งไม่ขึ้นแล้วนะไม่ขึ้น คือจะไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปตัดต่ออีก ตัดต่อมานานมากค่ะ โอเค เราก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ให้โยให้โยบ๊ายบาย ก็ชุดสวยดีนะ อันนี้คาตานะเปล่าๆ ไม่ใช่นะ ยังไม่ได้โหลด skin คาตานะ บ๊ายบายให้โยให้โย และเอือ